ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
คุณหญิงมินตรา <laughs> คุณก็เห็นว่างานก่อยแค่ไหนหลังจากนั้นนะ ผมว่านะ คุณหญิงคงเข็ดไปอีกนานเลย
ไม่ใช่คุณหญิงมินตราหรอกค่ะ ฉันหมายถึงคุณเคสต่างหากที่น่าห่วง
คุณเคสอะ น่าเป็นห่วงนะ ผมว่าไม่นะเขาก็ดูเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองดีนะ รู้จัก ปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะ จริงๆผมก็อยากให้ลูกของเรากล้าอย่างนั้นบ้างนะ
ก็จริงนะคะ ฉันเองก็เคยเห็นความกล้าของเธอแล้วมาครั้งหนึ่ง ตอนที่มาปรึกษาเรื่องเอาเด็กออก เดี๋ยวเจนช่วย ท่านบุญญากับคุณหญิงมินตรา เหมือนจะยังไม่รู้นะคะว่าลูกสาวตัวเองกำลังตั้งท้อง
จริงเหรอ
ถ้ารู้นี่เรื่องใหญ่แน่ๆ
นั่นน่ะสิ
รู้สึกว่าเหมือนจะท้องกับผู้ชายที่แต่งงานมีลูกมีเมียแล้วด้วยนะ และผู้ชายคนนั้นก็กำลังหาทางหย่ากับเมียตัวเองอยู่
เดี๋ยวนี่ <laughs> ผมโกนเองก็ได้
อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว จริงๆฉันก็อยากให้ลูกของเรามีความกล้าหาญที่จะปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ แต่ก็ไม่อยากให้พวกเขาใช้ชีวิตโลดโผนเกินไปแบบคุณเคสเขานะคะ คุณว่าไหม โอเคละ